โย่สวัสดี และในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเกม MSnake ใน สาม นาที ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเค เกม MSnake เนี่ยก็คือเกมบันไดงูที่มีกติกาการเล่นเหมือนกับเกมบันไดงูปกติเลย ก็คือถ้าใครทอยลูกเต๋าเข้าเส้นชัยได้ก่อน คนนั้นก็จะชนะ แต่ว่าถ้ามันมีแค่นี้เนี่ยเกมมันก็คงจะน่าเบื่อใช่ไหม ดังนั้นเกม MSnake ที่ผมสร้างขึ้นมาจึงมีพื้นที่พิเศษกว่า สี่สิบห้า แบบ โดยที่แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่สปริง เสี่ยงโชค เดินถอยหลัง กระโดดดึงดึง นางฟ้า ต้นคริสต์มาส กล่องของขวัญ ภูเขา น้ำตก ภูเขาไฟ ระเบิดตู้ โอเค และในบางพื้นที่เนี่ยมันยังให้สถานะพิเศษกับผู้เล่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่มีดเนี่ยก็จะให้สถานะบาดเจ็บกับผู้เล่น พื้นที่ไวรัสก็ทำให้คุณติดเชื้อไวรัส พื้นที่น้ำแข็งก็ทำให้คุณหนาว แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับผม และนอกจากที่จะมีแค่งูกับบันไดแล้ว เกมผมเนี่ยยังมีพริกกับกำแพงอีกด้วย เออใช่ใช่ ไม่ต้องถามว่าทำไม อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าเกมของผมเนี่ยมันสามารถที่จะกดเลือกพื้นที่พิเศษที่คุณอยากจะเจอบนกระดานไว้ก่อนได้ แล้วไอ้พื้นที่นั้นน่ะมันก็จะไปสุ่มเกิดบนกระดาน ซึ่งในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะสุ่มใหม่ทั้งหมดทุกครั้ง ทำให้ในการเล่นแต่ละครั้งอ่ะมันก็จะไม่น่าเบื่อนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยเกมของผมยังมีตัวละครให้เลือกเล่นกว่า สิบสอง ตัว ตามนี้เลย โอเคมา และนี่ก็คือส่วนที่ผมภูมิใจนำเสนอมากที่สุด นั่นก็คือโหมดการ์ดนั่นเอง ในโหมดการ์ดเนี่ยคุณจะสามารถจัด deck ของตัวเองได้ โดยที่การ์ดเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือการ์ดลูกเต๋ากับการ์ดเวทมนต์ การ์ดลูกเต๋าเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการเดิน ซึ่งเมื่อคุณเดินเสร็จแล้วก็จะถือว่าจบ turn ของคุณ แต่ว่าแต่ว่าก่อนที่คุณจะเดินอ่ะ คุณสามารถเลือกที่จะใช้การ์ดเวทมนต์ได้ โดยการ์ดเวทมนต์เนี่ยคุณจะสามารถใช้กี่ใบก็ได้ใน turn ของคุณตราบเท่าที่คุณมี Energy เหลือเพียงพอ Energy ของผู้เล่นเนี่ยจะเพิ่มทุกๆ turn turn ละสองหน่วย ส่วน Energy ของการ์ดเนี่ยสามารถดูได้ที่มุมซ้ายบนตรงนี้ ซึ่งในเกมผมตอนนี้เนี่ยก็มีการ์ดทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ใบ โดยที่แต่ละใบก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่ใช้ดาบฟัน วาดรูป ปาจรวด สกัดขา เก็บแครอท เปิดหนังสือ ฝนตก มังกรพ่นไฟ สึนามิ ดวงอาทิตย์ ไปจนถึงส่งคุณขึ้น ยู เอฟ โอ เออใช่ครับผม นั่นแหละ แล้วก็มันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเกมของผมเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าการ์ดสนามอยู่ การ์ดสนามเนี่ยก็คือการ์ดที่จะสามารถเปลี่ยนสนามของเกม โดยที่มันจะเพิ่มกฎหรือว่าความสามารถพิเศษที่ทำให้คุณได้เปรียบในเกมนั้น มันก็คือเปรียบเสมือนกับการกางอาณาเขตนั่นเอง อ๋อใช่ แล้วก็เกมของผมเนี่ยมันสามารถที่จะพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งอีโมจิแบบนี้ก็ได้ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะครบสามนาทีแล้ว ก็หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถโหลดไปเล่นได้แล้วที่ itch dot io งั้นก็ไว้เจอกันครับ บาย